นายน้อยอัน อายุท่านก็ยังน้อย แต่เหตุใดท่านถึงได้อารมณ์ร้ายเช่นนี้ เจ้ากล้าดียังไงมายุ่งเรื่องของข้า นี่เจ้ามันโง่เขลาแค่ไหนกัน เจ้ากลับไปสนใจเรื่องของตัวเองซะเถอะ เอ้ย ผู้นำตระกูลอันเป็นคนสุภาพ แต่เหตุใดถึงมีลูกหลานเช่นเจ้าได้ นี่แกคงเบื่อชีวิตแก่ๆของแกเต็มทนแล้วสินะ ได้ ถ้าเช่นนั้นชีวิตที่ไร้ค่าของเจ้า ข้าจะจัดการเอง พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่ นะนะนายน้อย เฮ้อ ข้าก็อยากรู้นักว่าเจ้าจะสามารถทำได้หรือไม่ ตาแก ยังแกมันจะสักแค่ไหนกัน นะนะนายน้อยขอรับ ท่านผู้นั้นก็คือท่านผู้ตรวจการขอรับ อะอะอะไรนะ บ้าจริง เป็นเขาได้อย่างไร ละละลุงชู อะไร ข้าไม่กล้าเป็นลุงของนายน้อยอันหรอก เมื่อครู่ยังอยากสังหารข้าอยู่ไม่ใช่หรือ ไหน เจ้าจะฆ่าคนต่อ และทุบโรงประมูลอีกหรือไม่ คุกเข่าลง พพี่ใหญ่ ลุงอัน ต้องขออภัยที่น้องของข้าเสียมารยาท น้องของข้ายังเด็ก หากทำอะไรผิดไป แค่ท่านสั่งสอนก็เพียงพอ เฮ้อ ข้าไม่ใช่พ่อแม่ของเขา ข้าจะสั่งสอนเขาได้อย่างไร ฮ่า พื้นไม้ของข้าอุตส่าห์ทำเองกับมือเลย เรื่องนี้เดี๋ยวข้าจะจัดการเอง คิดจะทุบโรงประมูล แถมจะฆ่าคนกลางวันแสกๆ นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ขุนนางผู้มีอำนาจควรทำ ไปบอกพ่อของเจ้า ดูแลลูกของเขาให้ดีๆ เราเป็นขุนนางไม่ใช่อันธพาล ขอรับลุงชู ข้าจะบอกท่านพ่อแน่นอน งาโต๊ะไม้พยุงของข้ามีรอยแตกด้วย ใครกันที่จะคืนความยุติธรรมให้แก่ข้า สิ่งของที่เสียหายในวันนี้ ข้าจะนำเงินไปชดเชยให้กับตระกูลเจ้าถึงสิบเท่า ได้ เอาตามนั้น งี่เง่า งาแย่จัง เล่นละครตบตาได้ดี แต่อย่าคิดว่าเรื่องในวันนี้จะหยุดข้าได้ ถ้าคิดว่าเจ้าแน่จริงก็ลองดู เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่าซูเฟิง เจ้าทำให้ข้าประทับใจยิ่งนัก ข้ายินดีกับลุงเจ้าด้วย แต่นี่ไม่เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาถูกตราหน้าว่าพยายามแย่งชิงอำนาจจากตระกูลเจ้า เราต้องการทำตามทีละขั้น หากเราต้องการลุกคาด ข้าไม่รู้ว่าลุงเจ้าได้ทำสิ่งที่ข้าบอกไปก่อนหน้านี้แล้วหรือยัง วางใจเถอะ ทุกวันนี้ต้องต่อสู้กับตระกูลอัน แต่ก็เสียเปรียบมาโดยตลอด บางครั้งข้าก็รู้สึกแย่ ท่านลุงเจ้าไม่ต้องกังวล ข้ารู้มาว่าชูหยุนไห่จะส่งของที่ล้ำลึกไปที่เมืองหลวงในวันนั้น พอถึงเวลานั้น ลุงเจ้าท่านก็ส่งคนไปสกัดโถอึที่ข้าซื้อมา แต่พวกเขาหารู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเขาพยายามปกป้องก็คือ <laughs> เฮ้ออ่ะอ่ะอ่ะข้าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไร ของที่รำลึกนั่น มันไม่เป็นผลดีต่อตระกูลอัน หากรู้ว่าของข้างในคืออะไร ความมั่นคงของตระกูลอันคงถูกสั่นคลอนเป็นแน่ ลุงเจ้าความคิดของท่านหลักแหลมมาก ดีกว่าการเปิดศึกกับพวกเขาโดยตรง เจ้าก็เหมือนกันซูเฟิง เป็นอย่างไรบ้าง การเดินทางของเจ้าราบรื่นดีหรือไม่ เจ้าจะได้รู้ผลลัพธ์ในอีกไม่กี่วัน บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเมืองซี่เฉิงในครั้งนี้ ตอนนี้ข้าได้ตั้งโรงประมูลสาขาไว้ที่เมืองซี่เฉิง เจ้าไปกำลังสนุกกับที่นั่นเลยละ ไม่แปลกใจเลยที่ช่วงนี้ข้าไม่ได้เจอเขา ที่ข้ามาหาเจ้าในวันนี้ ก็เพื่อจะมาบอกข่าวดีกับเจ้า ข่าวดีอะไรหรือ หรือว่าเจ้าจะค้นพบวัตถุสายฟ้าลึกลับแล้ว ให้ทายว่าข้าได้ข่าวนั้นมาจริงหรือไม่ มันน่าสนุกดี ทายมาเลย ว่าข้าได้มันมาหรือไม่ <laughs> เจ้าก็รู้ว่าข้าไม่ค่อยฉลาด บอกข้ามาเถอะ วัตถุสายฟ้าลึกลับมันอยู่ที่ไหน เออ เรื่องนั้นข้าก็ไม่รู้หรอก แต่หรัวชิงรู้นางรู้น่ะ ชิงรู้ เจ้าบ้า ถอยออกไปนะ ข้าไม่เข้าใจจริงๆ ข้าส่งคนออกตามหาจนทั่วแต่กลับไม่มีข่าวคราว แต่ชิงหรู นางไม่เคยทำอะไรเลย กลับหาเบาะแสมันเจอได้อย่างไร ชิงหรู หุบปาก มันก็แค่เป็นข่าวที่ท่านพ่อของข้าบังเอิญได้รับมา แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันหรอกนะว่า มันจะมีอยู่ที่นั่นจริงหรือไม่ แผนที่ วัตถุสายฟ้าลึกลับนี้ มันอยู่ไม่ไกลจากเมืองเฮ่อเฉิง และอยู่บนทุ่งหญ้าทางทิศตะวันตก ขอบคุณมาก หากวันใดเจ้าต้องการร่างกายของข้า ข้าสัญญาว่าข้าจะไม่ขัดขืน นี่เจ้า เอาแผนที่คืนมา เจ้าคนลามก จุดสีแดงบนแผนที่คือสถานที่ที่มีวัตถุสายฟ้าลึกลับอยู่ สำหรับตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจง เจ้าจะต้องค้นหาด้วยตนเอง ท่านพ่อของข้าก็รู้คร่าวๆเช่นกัน ทุ่งหญ้าทางทิศตะวันตกของเมืองเฮ่อเฉิง